อิมินา สักการะนังตังพุทธังอภิปูชยา มันอิมินา สักการะนังตังธัมมังอภิปูชยา มันอิมินา สักการะนังตังสังฆังอภิปูชยา มัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสว่างกาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
เฮ้ปะ หืม นั่นละแม่นะหึนเลยไหม ตัวเราพาเนี่ยคู่สวด มันเป็นมาฆะหึนนะแม่เขาเนี่ยละฮับ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมากุศลธรรมาปยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมมยุตตธรรมาดุขายเวทนายสัมมยุตตธรรมาดุขามสุ เวทนายสัมมยุตตธรรมา วิมกธรรมวิปกธรรมธรรมาเนววิปกานาวิปกธรรมธรรมาโอม นิยธรรมานุมาดินุมาดานิยธรรมานุมาดินานุมาดานิยธรรมาสังกิริตาสังกิเลสิกาธรรมาสัง ยสังกิเลสิกาธรรมาสังกิริตาสังกิเลสิกาธรรมาสาวิตกาสวิชารธรรมาวิตกาวิชารมตาธรรมา อินกาวิชารธรรมา ปินิสหคตาธรรมสุขาสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมาดาสเนนามาตาปะมา มา มาตาปะ วาดาสเนนานาปวนายามาตัมปะตัมมา ดาสเนนามาตัมปะหิตุกะธรรมภวนายามาตัมปะหิตุกะธรรมเนวดาสเนนานา มวนายามาตัมมะหิตุกะธรรม อาชยคามิโนธรรมาอปัจจยคามิโนธรรมาเนวชยคามิโนนะปัจจยคามิโนธรรมาเสขธรรมาเสขธรรมาเน นานาเสขธรรมาปาริตธรรมามหคตธรรมาอปามานาธรรมาปาริตารมณธรรมามหคตารมณธรรมาอปามนารมณธรรมา นามามาชิมาธรรมาปณิตาธรรมา มิชตนินาธรรมาสมตานินาธรรมานิยนาธรรมามาคารมณธรรมามาค กาธรรมามัคคติปฏิโนธรรมาอุปนาธรรมาอนุปนาธรรมาอุบาดิโนธรรมาอาติตาธรรมานาคตาธรรมาปัญจุปนาธรรมาอาติตารมณธรรมานาคตารมณธรรมาปัญจุปนารมณธรรมา นาหิทาธรรมาชนะบาหิทาธรรมาอาชนะรมณธรรมาปหิทารมณธรรมาชนะปหิทารมณธรรมาสาดิดาสนะสัม คาธรรมาดิดาสนะหปนิคาธรรมาดิดาสนะปฏิคาธรรมาเหตุปัจจโย รม โย ทิปติปัจจโย นันตรปัจจโยสามานันตรปัจจโย สัจตมัจจโยอัน นิสยปัจจโย มณิสยปัจจโยปุเลชตาปัจจโยปัชชตาปัจจโย อาเสวนาปัจจโยกามปัจจโยวิปากปัจจโย รปัจจโยอิน อานาปัจจโยมาคปัจจโยสัมมยุตตปัจ วิปยุตตปัจจโยหาติปัจจโยนาติปัจจโยวิคต ปัจจโย อาวิคตปัจจโยนิชวัตสังการาโอมานวยธรรมิโนปชิตวานิโรชันเตสาอุปสโมสุโขยวัตสังการาโอมานวยธรรมิโนอุปชินวานิโรชันติเตสาอุปสโมสุโข ราหมโนยธรรมิโนมชินวานิโรชันติเตสโอปาสโมสุโข สัตตามรันติชามาริงสุชามริสเรนะเทวมริสามิญาติเมธาสังสโย
ต่อไปก็คำถวายทานครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต มตกะภัตตานิจา อัฏฐปริขารานิ สะปริวรานิ ศีลวันตัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ศีลวันโต อิมานิ มตกะภัตตานิจา อัฏฐปริขารานิ สะปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุอาทินัง ญาตกานันจา ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งมัตตกะภัต อัฐบริขาร และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ ขอท่านผู้เจริญจงรับ ท่านรับแล้ว เพื่อให้เป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดถึง ผู้ที่ละจากโลกนี้ ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า มีชื่อว่า นางคำผลศรีสังวร นางบังออนศรีสังวร นางนุ่นผิวขำ เด็กชายวีรศักดิ์ผิวขำ ถ้าหากว่า วิญญาณของบุคคลที่กล่าวนามมาแล้วนี้ สิงสถิตอยู่ณสถานถิ่นใด ท่านทราบแล้ว ด้วยญาณและวิถีใดๆ ขอจงมารับเอา ซึ่งส่วนบุญส่วนกุศล ที่สามี บุตรธิดา และญาติพี่น้อง ได้ทำบุญอุทิศให้ในวันนี้ ถ้าหากว่า วิญญาณของท่านตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าหากได้สุขแล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ เตรียมตัวรับพรเนอจะได้อนุโมทนาให้พรวันนี้ แต่ต้องขออภัย ที่ ใช้ศาลา การประเรียน ผู้มากมีบุญคุกคลักสักหน่อยแต่เพราะอยู่ในระหว่างการตระเตรียมวัสดุอุปกรณ์ วันพรุ่งนี้นะจะได้ ถวายทานนะกับพระเจ้าพระสงฆ์ นะทั้งสองฝ่ายฝ่ายบ้านฝ่ายป่านะในอำเภอคำชี นะเที่ยงครึ่งนะลงอุโบสถสังฆกรรม นะบ่ายโมง ครึ่งนะเตรียมตัวรวมกันที่ศาลา นะแล้วจากนั้นแยกพระสงฆ์นั่งฝั่งหนึ่ง นะศรัทธาสาธุชนนั่งฝั่งหนึ่งพี่น้องประชาชนนั่งฝั่งหนึ่ง นะจัดที่นั่งนะรองรับผู้คนนะในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และเจริญจิตตภาวนานะเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมเฉลิมพระเกียรติ นะสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะสมเด็จพระพันปีหลวงสมเด็จพระราชินีนะหนึ่ง สองนะน้อมบูชาคุณานุคุณพระบุรพาจารย์ ของอารามสามนะน้อมบูชาคุณบิดา มารดานะของหมู่เฮา ท่านทั้งหลายนะทุกผู้ทุกคน นะได้พิธีเจริญพระพุทธมนต์นะได้พิธีสมโภชพระพุทธรูปปางปฐมเทศนา นะวันนี้นะเที่ยงเที่ยงเขาจะมาถึงวัดนะก็ได้ ตั้งประดิษฐานนะเป็นพระพุทธรูปสร้างเฉพาะ นะถวายบูชาคุณพระรัตนตรัยบูชาคุณบิดามารดานะบูชาคุณพระราชามหากษัตริย์นะแล้วก็ นะเป็นการรวมบุญรวมกุศลรวมทรัพย์ นะของคณะศิษย์ นะกลุ่มบุญพระทรงธรรมนะถวายภัตตาหารหวานข้าว นะในวันก่อนนะวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสามนะเป็นลำดับเป็นลำดับ นะก็ขอแจ้งนะเพื่อทราบนะพี่น้องนะประชาชนชุมชนหมู่บ้าน ผู้นำนะมารวมแล้วนะก่อนกลับบ้านนะก็ได้ ต้นกล้านะของมะเขือ นะเพราะยุทธยา นะได้เตี้ยมะละกอเตี้ยชุมแพมะละกอฮอลแลนด์นะแล้วก็พริกนะชี้ฟ้านะคนละสี่ต้นนะต้นกล้วยหน่อกล้วยกล้วยไข่นะคนละสองหน่อนะนี่แจกทุกคนนะที่มานะคาดการณ์ว่าคนไม่เกิน ไม่น่าจะมากถึงห้าร้อยนะก็เตรียมของไว้สี่ร้อยห้าสิบ นะแจกจ่ายกัน นะเพื่อนำไปปลูกไปเพาะนะข้างบ้านข้างเรือนนะพืชผักสวนครัวนะเป็นกิจกรรมต่อยอดนะการกินการอยู่นะในบ้านในเรือน นะนี่เป็นกิจกรรม ในต้นพรรษานะแล้วจากนี้ นะจะได้ประชุมใหญ่นะเฉพาะหมู่บ้านนะเพื่อที่เตรียมการ นะครับเคลื่อนงานนะวัด ประชารัฐสร้างสุข นะของวัด น้องๆนะให้เป็นกิจลักษณะนะตอนนี้ทุกคนรับรู้รับทราบนะแต่ยังไม่ได้นับหนึ่งนับหน่วยนะก็จะให้นับหนึ่งนับหน่วยโดยเร็วโดยไว นะทำไมอย่างนั้นมันไม่คับไม่เคลื่อน นะโรงครัวทำอย่างใด นะ ส่วนพระสงฆ์ทำอย่างใดส่วนวัดทำอย่างใดส่วนชุมชน นะทำอย่างใดนะนี่เป็นงาน นะที่ ข้าคอนะกวางกินมะขามป้อมไปฆ่าก้นขี้มัง มังกินแล้วนะสามมือก็ตายตายก็ตายตายแล้วเห็นโอมก็เน่านำ นะราชการโบราณนะในที่ นะสาความนะก็อิงอยู่กับงบประมาณเท่านั้นเท่านี้นะ มันก็อิงก็ว่าไปเท่านั้นนะแต่ราชการก็คือประมาณนั้นละ นะเขาก็ทำที่เขาทำได้นะวันนี้เป็นบุญเป็นกุศล นะถึงแก่นะคุณ นะน้าคำปนศรีสังวรนะคุณยายบังอ่อนศรีสังวร นะ คุณย่าเกิ่งนะสาวนุ่นผิวคำนะสาวบรรณปุง นะเด็กชายจีระศักดิ์ผิวคำนะก็ขออำนวยอวยพรเป็นบุญเป็นกุศลตลอดทั้งปู่ย่าตายายบรรพชนนะคนเจ้ามูลเจ้ามังทั้งหลายนะหมู่เจ้าทั้งหลายถึงคราวคลับขันนะถึงข่าวเป็นข่าวพรากข่าวจากข่าวลา นะได้ญาติพี่น้องป้องไปนะญาติญาติพี่พี่น้องน้อง นะช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเกื้อกูลนะ เป็นบุญเป็นกุศล นะของผู้วายชนเป็นบุญเป็นกุศลของผู้ล่วงไป นะเป็นน้ำใจของผู้ยังอยู่นะฉะนั้นสิ่งเพลอก็ตามอันเลอก็ตามนะที่เราไม่ต้องการที่เราไม่ปรารถนานะก็อย่าไปทำสิ่งนั้นนะให้กับผู้อื่นนะเช่นความเห็นแก่ตัวเช่นการนินทาว่าร้ายเช่น นะการไม่มีเหตุไม่มีผลเช่นการเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นเช่นการนะเกลียดชังคนอื่นโดยไม่มีนะเหตุไม่มีผลเช่นการพูดจาส่อเสียดเช่นการนะโกหกมุสาวาทเช่นนะอารมณ์ตระหนี่ถี่เหนียวอารมณ์โกรธแค้นขุ่นเคือง นะสิ่งเหล่านี้แม้เราเองก็ไม่ต้องการนะท่านผู้อื่น ก็คงไม่ต้องการเช่นเดียวกัน อันนั้นก็บาปของคนอื่นก็เป็นบาปของคนอื่นกรรมเวรของผู้อื่นก็เป็นกรรมเวรของผู้อื่นนะตัวเราเองให้เป็นบุญเป็นกุศลตัวเราเองนะให้ปลุกศรัทธาปลุกศีลปลุกปัญญานะปลุกความคิดความเห็นที่ที่ตรงที่ถูกต้อง อันนี้คือหลักใจนะของชาวพุทธทั้งหลายให้มีทัศนคติที่ดีนะที่ดีต่อการทำบุญอย่างวันนี้นะทำบุญตั้งกองบุญนะได้รับเมตตาคุณเมตตากรุณาจากพระคุณเจ้าพระคุณท่านนะทุกวัดทุกอาราม นะก็เราก็มองมองทัศนคติว่าการทำบุญนะการช่วยเหลือเกื้อกูลนะกิจกรรมชุมชนกิจกรรมสังคมภาควัดโรงเรียนบ้าน นะถึงคราวถึงเวลา นะเราก็ปันแบ่งเวลานะสละจาคะเอื้อเฟื้ออาทร นะสลุดหุดเวลานะช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างนี้ก็เป็นนะทัศนคติที่ดีต่อชุมชนทัศนคติที่ดีต่อวัดทัศนคติที่ดีต่อ ชีวิตทัศนคติที่ดีต่อบุญต่อกุศล ทัศนคติที่ดีโดยส่วนตนส่วนตนก็คือนะใครจะทำบาปก็บาปเขาเถิดใครจะทำกรรมก็กรรมเขาเถิดตัวเราทำบุญทำกุศลเพิ่มเติมศรัทธาเติมศีลเติมปัญญานะเติมความ นะคิดอ่านที่ดีที่ตรงที่ถูกต้องนะดีงามนะทำหน้าที่ของตนนะด้วยดีทำหน้าที่สามเณรก็เป็นสามเณรกี่วันก็ทำไปนะทำหน้าที่เป็นพระก็ทำพระนะให้ดีให้งามนะเป็นพระกี่วันเดือนปีก็ทำไปนะทำหน้าที่ออกตนสาธุชนขญาติขโยมนะก็ทำหน้าที่ของตนเองนะด้วยใจรักใจกรุณานะใจปรารถนาที่จะให้เป็นความดีเป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมานะฉะนั้นพระพุทธองค์ตรัสตรัสสอน นะตรัสสอนเรา ท่านทั้งหลายด้วยนะว่าให้รู้จักนะให้รู้จักสร้างชีวิตนะของตัวเองให้ให้ดีให้งามนะให้รู้จักนะสร้างรากฐานของชีวิตนะให้ดีให้งามนะอย่างเช่นลูกเล็กเด็กหนุ่มลูกเล็กเด็กหลานนะเติบใหญ่วัยเริ่มนะต้องรู้จักรากฐานของชีวิตต้องรู้จักรากฐานของการศึกษาต้องรู้จักรากฐานของการมุมานะทำหน้าที่กิจการงานนะเพื่อสร้างครอบสร้างครัวสร้างฐานฐานะนะให้เป็นให้ไปอย่าเหมือนพ่อเฮือนน้อยแม่เฮือนหนุ่มนะก็ต้องรู้จักรากฐานครอบครัวรากฐานชีวิตเช่นเดียวกันนะเหมือนกับเป็นพระนะแยกวัดแยกอารามนะให้ฝึกเรียนรู้รับผิดชอบให้ฝึกเรียนรู้ที่จะทำ ในสิ่งที่พึงทำอันเป็นประโยชน์ ต่อพระชาต่อต่อพระศาสนาต่อชาติบ้านเมืองต่อชุมชนต่อสังคมนะก็ต้องเรียนรู้นะอย่าถือว่าเป็นเรื่องภาระเป็นเรื่องที่เราไม่ถนัดเป็นเรื่องที่เราไม่ชอบนะในโลกนี้มีเรื่องไหนที่เราชอบบ้างนะโดยมากแล้วก็มีแต่เรื่องที่เราไม่ค่อยชอบกันทั้งนั้นแหละที่มันเจอเจอนะฉะนั้นทุกอันทุกอย่าง นะให้รู้จักคำว่าสร้างรากฐานชีวิตสร้างรากฐานบทบาทหน้าที่การงานนะแต่การสร้างรากฐานนะมันเป็นผลต่อถึงที่สุดเมื่อชีวิตสิ้นสุดจุดจบจุดลงนะแต่นั่นก็ทำฐานชีวิตให้ให้ดีให้งามนะให้เหมาะให้ควรนะอะไรที่ที่เราไม่ต้องการอะไรที่ที่เราควรเปลี่ยนแปลงตัวเองในเช่นการนอนตื่นสายความขี้โกรธ นะความขี้โมโหความขี้เกลียดความขี้ข้านนะความคิดลบความคิดอกุศลความยึดตัวยึดตนนะเกินไป นะก็อย่างนั้นเป็นสิ่งที่เราเองก็ไม่ต้องการนะในเมื่อเราไม่ต้องการมีความนะขี้เกียจขี้คลานนะมักกินมักนอนมักตื่นมักสายไม่มุมานะอุตสาหะบากบั่นนะเราไม่ชอบเราก็ปรับเปลี่ยนนะเราก็ปรับปรุงเราก็เปลี่ยนใหม่นะเพื่อสร้างฐานชีวิตสร้างรากฐานของการบุญการกุศลนะให้ให้เป็นไปจากนั้นอันนี้นะก็ให้คิดพิจารณานะตอนนี้เราทุกคนได้เจอได้เห็นพระพุทธศาสนาแล้ว นะตอนนี้เราได้เป็นมนุษย์แก้ว เกิดมาเพื่อรู้การบุญการกุศลนะตอนนี้เราได้เกิดในสกุลของปู่ย่าตายายนะบรรพชนคนนะอยู่ด้วยบุญอยู่ด้วยกุศล นะผู้ข้าเองด้วยนะก็คนหนึ่งละที่รู้สึกโชคดีนะในชีวิตนี้เกิดมานะเพราะชุมชนหมู่บ้านนะตระกูลพ่อแม่ตระกูลปู่ย่าตายายนะตระกูลบรรพชนบรรพบุรุษคนนะคุณธรรมห้วยทรายนะอยู่ได้ด้วยบุญอยู่ได้ด้วยกุศล อยู่ได้ด้วยความเอื้อเฟื้ออาทรนะดูเถอะนะเขาเป็นเขาตายเขาคับขันนะญาติญาติพี่น้องวิ่งเต้นสอดไซเพิ่ม นะเรี่ยวแรงให้เรานะอย่างนี้ไม่ใช่บุญไม่ใช่กุศลไม่ใช่เกิดในสกุลหมู่บ้านนะที่ดีที่งามแล้วนะจะเรียกว่าอะไรนะก็ถือว่าโชคดีนะได้นะตระกูลพ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพชนคนห้วยทรายพาทำบุญพาทำกุศลโอหลวงปู่เสากุตสิโลหลวงปู่มั่นปริทัตโตเป็นบรรพชนนะผู้ประพฤติปฏิบัติดีงามนะบรรพชาบรรพจารย์ นะบุรพาจารย์นะวัดศรีจอมพลตั้งต้นพระพุทธศาสนานะรู้จักต้นโพรู้จักวัดรู้จัก นะพระเณรสืบต่อต่อกันมานะอันนี้คือสิ่งที่เราทุกคนได้ต่อหน้าต่อตานะแล้วที่สุดเรายังได้อัตภาพสุขภาพพระนามัยชีวิตก้อนกายรูปกายนะใช้การได้ดีนะพรีตนพรีประโยชน์ทำประโยชน์ตนทำประโยชน์ท่านได้ดีหากรักที่จะทำนะที่สุดของที่สุดแล้วก็คือเราได้ความคิดตรงความเห็นตรงความชัดเจนนะกับสิ่งที่เราจะทำสิ่งที่เราจะบำเพ็ญสิ่งที่เราจะประพฤติปฏิบัติแต่นะก็ขออำนวยอวยพรนะว่ามาทั้งหมดให้เป็นบุญเป็นกุศล นะแก่คณะ นะศรัทธาสาธุชนพี่น้องนายญาติโยมในศาลามณฑลนี้รวมทั้งนะบุคคลที่เราเอ่ยชื่อออกนามนะคุณป้าแหว นะเป็นต้นนะทำบุญในวันนี้ก็ขอให้ได้รับพระอานิสงส์นะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะก็อย่าลืมเนอะนะเตรียมการนะใครจะมาร่วมกิจกรรมนะเจริญพระพุทธมนต์นะบูชาคุณคุณพ่อคุณแม่ของเราเป็นที่หนึ่งในหัวใจบูชาคุณของนะ พระบุรพาจารย์นะครูบาอาจารย์เป็นที่สองนะแล้วก็บูชาคุณนะพระราชามหากษัตริย์นะผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐนะผู้คุ้มครองนะพระสกนิกรไพร่ฟ้าประชาราษฎร์นะสัมมานาชีพราหมณ์ทั้งหมดเลยนะเป็นที่สาม นะเป็นที่สี่จริงๆก็มาทำความดีนะให้หัวใจนะของเราเองนะก็แจ้งเพื่ออนุโมทนาทราบแล้ววันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้ที่ศาลานะจะไม่ได้ใช้นะศาลาหลังนี้ไม่ได้ใช้เป็นที่ชุมนุมวันพระนะชุมนุมวันพระจะไปชุมนุมที่นะศาลาเมนนะที่ศาลาบำเพ็ญกุศลด้านนอกนะเพราะว่าใช้ตรงนั้นกว้างขวางนะญาติโยมมาเช้าวันพระฟังเทศน์ฟังธรรมนะถ้ามาจอแจ จูจีอยู่ในศาลานี้ก็ไม่ได้มีที่นั่งนะเพราะวันนี้นะต้องอาศัยนะกำลังนะของพระเณรช่วยกันนะจัดแจงโต๊ะตั่งเก้าอี้นะจัดสถานที่จัดสังฆทานนะจัดอะไรต่อมีอะไรให้เรียบร้อยดีงามพร้อม นะพร้อมที่จะเป็นกิจกรรมนะเฉลิมพระเกียรตินะถวายพรชัยมงคลนะก็ทำเพื่อนะหัวใจเรานะทำเพื่อ คุณพ่อคุณแม่นะทำเพื่อพระบุรพาจารย์นะไม่ได้ทำเพื่อนะพระสงฆ์รูปหนึ่งรูปใดนะแต่ทำเพื่อพระศาสนาทั้งหมดนั่นแหละนะก็นะวัดเราเป็นที่รองรับนะก็ส่งฎีการัตนานิมนต์นะครบถ้วนสมบูรณ์นะขาดตกนะบกหล่นก็คงจะมีอยู่บ้างนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะเอาเท่าที่นะพระคุณท่านพระคุณเจ้าจะเมตตานะมารับเท่านั้นแหละนะไม่ได้นะ ละเอียดมากนะก็ขอให้เป็นพลาบุญเป็นพลาอานิสงส์ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายเอ่ยชื่อออกนามแล้วรับรู้รับทราบจงเร่งด่วนขวนขวายมารับอมานุโมทนาเหมือนดังท่านได้ทำเอง หากยังไม่รู้ยังไม่ทราบนะขอเทพยดานะและอำนาจการบำเพ็ญบุญนี้จงชี้ทาง บุญทางกุศลทางผลาผลจงมารับโดยเร่งด่วนนะเมื่อรับแล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นนะในสัมปรายะอัตภาพของตนสืบต่อไปเอาตั้งใจกรวดน้ำนะรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุหังคิปเมวะสามิชตุสัพเพปุเรน ตุสังกปา จันโดปนรโสยธามานิโชติระโสยธา นิโย วิวันชานุสาม วินาสตุมาเตมวัดวันดารายโยสุขีดิงกายุโกมวะปิวานานาสิ เนสเนชังวุธามชายโนชาตารโรธรรม วันดัน อายุวันโนสุขัง อาลัง อายัญชโกดาคินาดินาสังกามิสุปฏิติตาดีคาลตาหิตายสาธนา นปฏิโสยติธรรมโมชยนิดาสิโตเปนานามุชันกันดาวราราปารัญชภิกขุนามโนปดินังโตเมหิปุญญังปัสสุตานาปะกะ เตมวะตุสาปมังการังระนามเดวตา มาบุทธานุภาเวนะสดาโสติปันตุเต ภาวตุสาปมังคลังรักนุสัมเนวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติปันตุเต ภาวตุสาปมังคลังรักนุสัมเนวตา สัมมา อนุภาเวนะสดาโสติ ภาวันตุเต